หลังจากพบสิ่งมีชีวิตแปลกๆทีมนักวิทยาศาสตร์เริ่มพยายามสื่อสารกับมัน นางสาวซาร่า จอห์นสัน นักบินอวกาศพบว่าสิ่งมีชีวิตนี้สามารถเข้าใจหลักการของการบิดเบือนของกาลอวกาศ และใช้มันในการสื่อสาร มันไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตธรรมดา นายเจมส์คาร์เตอร์ นักวิศวกรระบบพูดมันมีสติปัญญาที่สูงกว่าเรา และพยายามจะสอนอะไรเรา ขณะที่กำลังพยายามสื่อสาร ทีมงานพบว่าสิ่งมีชีวิตนี้สามารถถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าโลกของเรา นางสาวซาร่า จอห์นสันนักบินอวกาศเริ่มเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และพบว่าสิ่งมีชีวิตนี้ต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ มันบอกว่ามีภัยคุกคามที่ร้ายแรงกำลังจะมาถึง ดอกเตอร์ลิซ่า โรดริเกส นักพันธุศาสตร์พูด และเราต้องเตรียมตัวรับมือ ทีมงานเริ่มตระหนักว่าการพบสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น